วันนี้มาชมโรงเรือนเห็ดภูฐานเห็ดนางฟ้า ที่บ้านสะเดาใหญ่มาเก็บเห็ดกันนะคะ มาดูวิธีการเก็บเห็ดนะคะ โอ้เก็บเห็ดเก็บเห็ดอ่าโอเค อ่าวางอ่าต่อไปดูอีกวิธีการเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครเมื่อกี้ไม่ได้มองเมื่อกี้ไม่ได้มองอ่า
อ่าใช้ช้อนนะคะ
เก็บ ใช้ช้อนใช้ช้อน
แล้วก็แคะแคะออกมานะคะ
อ๋อใช้ช้อนแคะมา
เก็บง่ายมาก
เก็บง่ายมากสาธิตการเก็บเห็ด อ่าช่อที่สองอ่ะอ่ะ
อันนี้เป็นวิธีการเก็บเห็ดนะคะ
ใช้ช้อนแคะ
อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ
มาที่ฐาน
นี่อันนี้สอนนักเรียนบอก
ช้อนแคะออกมา
เออ อย่าให้มันขาด
โอ้อย่าให้มันขาดโอ้แคะออกหมดเลยโอ้ได้แล้วได้แล้วอ๋อต้องออกมาทั้งจุกอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
แคะมาหมดเลย ใช่แคะหมดเลยอย่างนี้เออ ใช่ออกมาทั้งจุก
เออนี่ได้แล้วได้แล้วอ่าได้แล้วอ่าวางไว้
อืม
ออกต่อไป
วันนี้ออกเยอะมาก อันนี้เปิดหน้าแรกนะคะ
เออ เปิดมาเลยอ่ะ
เป็นหน้าแรกในนั้นคือละอ
อ่าอ่าดอกที่สองดอกที่สอง เขาใช้ช้อนแค่อย่าให้อย่าให้ขาดใช่ไหมออกให้
คือละอ
ใช่ใช่ออกให้ออกทั้งทั้งทั้งยวงเลย
มันออกทั้งยวง ทั้ง อ๋ออ๋อโอ้ยขาดไหมเนี่ย
เออ อย่างนั้น
เออ ถ้าขาดมันไม่ดีบอก
ไม่ดีเพราะว่า
เรียมันดอก
อ๋อ
เออ เศษมันจะเน่า
เศษมันจะเน่า
อืม
อ๋อความรู้ใหม่ค่ะมาหาความรู้ โรงเพาะเห็ดอยู่บ้านทั้งหมดมีกี่ก้อนห้องนี้มีกี่ก้อน
ห้องนี้มีประมาณเจ็ดร้อยก้อน
แทงบาดักบูท
ดักบูดเอง
เออมันดักแต่เซอร์มาเห็นตึก
เอ่อดักบูดเสริมให้บอกกีทำให้ชื้น
ตึกเวีย แต่ตึกเวียมันสะอาดพอ
โอ้ยตีอย่างเธอมันเก่งเตเน่
อืมเหงา
เออเก่งคลัง
แต่
โอ้ได้เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐาน
อ่านดาวโตไม่
ที่ต้องการความชื้นสูง
กิโล เราเรียกก็ได้โลจี
ใช่
ในในห้องนี้
เย็นชื้นเย็นชื้น
เย็นชื้นในเย็นชื้นในห้องนี้มีกี่ก้อนตี้
ประมาณเจ็ดร้อยก้อน
โอ้เจ็ดร้อยก้อนเก็บครั้งหนึ่งหนึ่งได้ประมาณกี่กิโล
วันละห้ากิโล
ห้ากิโลเจ็ดร้อยก้อนลงทุนก้อนละก้อนละ
ตะกอ
ก้อนละแปดบาท
ก้อนละแปดบาทอืมได้ทุนคืนหรือยัง
ได้ทุนคืนแล้ว
อ๋ออันนี้คือกำไรเนาะ
นี่คือกำไร
เพราะว่าเราประยุกต์โรงเรือนจากห้อง
เก็บของห้องเก็บของ
ห้องน้ำห้อง ห้องเก็บของ ก่อนแต่ก่อนนั้นตรงนี้แต่ก่อนเป็นห้องห้องน้ำห้องน้ำเก่าห้องเก็บของห้องน้ำ ก็เปลี่ยนมาเป็นห้องเป็นโรงเรือนเพาะเห็ดนี่ค่ะ ก็เลยต้นทุนในการทำโรงเรือนก็คือไม่มี ไม่มีต้นทุนในการทำโรงเรือน ก็ เอาแค่ก้อนเห็ดมาวาง นี่อนาคตเขาจะทำก้อนเห็ดเองนะคะเนี่ยจบเอกเกษตร
ใช่ค่ะ ใช่
มีความรู้มี ความมีความรู้มีความตั้งใจ ก็สามารถทำได้นี่ทั้งหมดกี่ก้อนนะเมื่อกี้เจ็ดร้อยก้อนเจ็ดร้อยก้อนเจ็ดร้อยก้อนได้ทุนแล้ววันนี้น่าจะเก็บได้ประมาณสักกี่กิโล
เจ็ดร้อยก้อน สองกิโล
กะ สองกิโลกิโลละ
แปดสิบ
กิโลละแปดสิบแบบขายส่ง เป็นเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจ นะคะ นี่วางไว้แล้วนี่ก็จะเป็นน้ำขังเลยนะเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการความชื้น ความชื้น